ที่หกพระมัจจักปัาปวตนรนกุเอวเมีสุตังเอกังสามยังพะควาปารานสิยังวิหารติวิหารติอิสิปัตเนมิคทาเยตัตตาราโขพะควาปัญจวัคคีเยพุทธปัญจวัคคีเยพิขูอามันเตสิ เทวเมพี่เขาวะเทวเมพี่เขวเวอันตาปักภาชิดเณตณเตสเวิตภาโยจายังกามสุกามสุขันลิกากาโมโยโคกามสุขันลิกานุโยโคเห็หนโนคโมโปตุชานิโกอนะนาริโยอ,อนัตถะ สันหิโตโยจายังอัตตกิระมะถานุโยโคทุโขอ,อนะนาวิโยอนะอนอะนาถาสันหิตโตเอเตเตพิคเวอุโพโอ,อันเตอะนาอนุปะคัมมะมะชิมาปติปตะทาตถาคาเตนะอภพิสัมพุทธาจักขุระจักขุกระกกระนี ยานาการณีอุปสมายะอภินยายะ,ะสะะามโพธายะนิพานายะสังวัตตติกาตมาจาักสาภพิคเวมาชิมาปฏิปทาตาัถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุการณี ญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสามโพธายะนิพานายะสังวัตติอาจยเมวะอาริโยอาทังคิโกมะโคเสยะถีทางสมมาทิฏฐิสามมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสามมาสติสามมาสมาธิ อัยังโขสาวพิคเวมัชิมาปฏิปาทาตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจาคุการณียาณการณีอุปสมายะอาปิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโขปานาภิขเวทุกขาอาริยสาจาัจังชาติปิทุขาชาราปิ ทุกขามาราลปิดทุขามารนมปิทุกขังโสกาปาริเทวะทุกขโมัทุขาโทมะนาสุปายาสาปิทุกขาอปีเยหิสัมปโยโคทุโขปีเยหิวิปโยโคทุโขยยำปิดสังนาราภติตามปิทุกขังสังคิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธานทุกขาอีทงอังโขปานาพิคาเวทุกขาสมุทโยโยอริยาสัจจังยา,ยายังตันหาโปโนโปโนภาวิกานันทิราคะสหคตาตัตตระตัตตาราพินันทิาาาาาาทนีเศยยะถีทางกามตันหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปานาพิฆเวทุขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสายวะตัณหายะอเสสะวิราคานิโรโธกาโคปตินิสสะโคมุติอานารโยอิทังโขปานาพิฆเว ลูกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายามวะอาริโยอัตถังคิโกมาโคสายญาสีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาสัมสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทังทุกขงังอาริยาสัจจันติเม,มพิคเวปุเพอานัมุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาาัปปาาิญาณังอุทาัปปาิปัญญาอุทาปปิวิชาอุทาัปปาิอาโรโกรอุทาปปิตังโขปานิทางทุกขงังอาริยาสัจจังปารินเยยันติเมพิคเวปุเพ อนะสุเตสุธรรมีสุจากุงอุทาปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอารโกอุทาปาทิตังโขงปานิทางทุกขังอริยสัจจังปารียญ,ญาทันติเมพิคเวปุเพ อาณนุสุเตสุธามมสุจักของอุท่าปาทิยานางังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอารโรโกโอุท่าปาทิอีทังทุขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคเวปุเพอาณนุสุเตสุธามมสุจักของอุท่าปาทิยานางังอุทาปาทิปัญญา อุท่าปาที่วิชาอุทาปาทิอาโรโกอุท่าปาทิตังโขปนิทางทุกขาสมุทโยอาริยสัจจังปะหาตัพันติเมพิขเวปุพเพอหะน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาทิยญาณังอุท่าปาทิปัญญาอุทาปาที่วิชาอุทาปาที่อารโก อุท่าปาที่ตังโขปานิทงนัทงทุขาสมุูทยโยอาริยสัจจังปาหิณนนันติเมพิคเวอุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทีาาปา่ปัญญาอุทาปาที่วิชาอุทาปาที่อาโรโกอุทาปาที่อีทังทุขานิโรโธ อริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอาน,นัตุสูเตสุธรรมเมสุจักุงอุทาปาทิยานังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอารโกอุทาปาริตังโขปานิทางลูกขานิโรธโอริยสัจจสัจจิกาตพันติเมพิขเวปุเพ อน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักโหงอุท่าปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารกโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธโอาริยสรัสัจจังสัจฉิกตันติเมพิคะเวปุเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักหง อุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุธทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโกอุธทาปาทิอุธทาปาทิอีทางทุกขานิโรธาขามินีปาติปทาอาริยสัจจติเมพิคเวปุเพอานุสุเตสุ ธรรมเมสุจากโคงอุทาปาทิยานันอุทาปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุทาปาทิอารโลโกอุทาปาทิาทาาทตังขโขปานิทางทุกขานิโรธาคามินีปารติปทาอาริยสัจจังวัคาเวตับพันติเมพิคเวปุเพอนานันุสุตเตสุธรรมเมสุจากโคง อุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโ,โกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธาามินีปาติปทาอาริยสัจจังพาวิตัตนติเมพิคเวปุเพอาน,านุสุเตสุคมเมสุจักขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญา อุทาปาริวิชาอุทาปาริอารโอคอุทาปาริยาวกีวันจักเมพิคเวอิเมสุจัตตุสุอริยาสัจเจสุเอวันติปาริวัตังทาวาทัสาการังยะผาภูตังยานาทัสหมียานาทาสัานาทาสนัง นาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกาเวสะเทวะเกโรเกสัมมาเกสัพรมเกสัพรมเกสัสนมานุพรมมนิกยาปัชชะยะสะเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจายะส ปัจญญาสิงยะโตจะโขมมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวัมเอวันติปะริวัตังพระวาสสาการังยะถาภูตังยานาทสนังสุวิสุธังอหโหสิอัฏฐาหังพิขเวสัพ สัทวะเกโรเกสัมมาะเกสัพัมมะเกสัสมาณะพรามานีญาปะชายาสัทวะมนุสาวะอนุตตะรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโทปัจจัญญาสิงยานันจักปะนะเมทัาสะนังอุปะอุทะป,ปาทิ อากุปาเมวิมุติอายามันติอายามันติมาชาตินาติพานิปุนาภาโวติ อิท่มะโวจักระขวาอัตตามนาปัญจวัคคียาพิขูพขะขวโตภาศีตังอภินันทุงอิมัสอิมะัสะมินจปัปปะนะเวย,ยาการณสมิงพันยามาเนอายะสมะโตโกธัญญาสัวีวิระชังวีตามรังธรรมาจักขง อุดปาทะอุทปาทิอุทปาทิยังกินจิสัพหมูท่าญธรรมังสัพันตังนิโรธาธรรมมนตินิโรธาธรรมมันติปะวัติเตปะวัติเตจากพระคาเวจากพระคขวตาธรรมมจากเกภูมิภูมิมาเทวาสัทธามนุษสาวสูง เอตามภะควตาภารานสียังอิสิปะตะัตติเนมิฆาทาเยอนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปะปะติวัตติยังสามเณนะวาพามัมเณนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมุญญาวาเกนะจิวาโรกัสมินติ ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวะญาจตุมมหาราชิกาเทวาสัตธามนุษสาวสูงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธามนุษสาวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัพพมนุสาเวสูงยามังเทยามางเทวานางสัพพังสุตวาตุสิตาเทวาสัพพมนุสาเวสูงตุสิตานังเทวานางสัพพังสุตวานิมมานาตฏิเทวาสัพพมนุสาเวสูงนิมมานาตฏินังเทวานางสัพพังสุตวา ปารานิมิตาวสาวัตต um ิปารานิมิตาวสาวัตตินางเทวานางสัทธงสุตตวะปัมมะกายกาเทวะสัทธามนุสาวเวสุงเอตัมพะควตาภารานสียัง อิสิปตัตเนมิคาทยายอนุตารังธัมมะจัก,กังปะวัตติตังอป,ปะวตอป,ปะวตอาปาติวัตติยังสัมมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรน,นะวาพัม,มุนาวาเกน,นะกนจิวาโลกัสมิติอิติหะเตนะพระไมนะ ตนะมูหดเตนะยาวะพรม,มโรกาสัทโธอาภูคาชิอาญจะท่าสาสะหาสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปะมานโนจะโอระโอโอโอภาโส โลเกปาตุระหกหูสีออติกรมีวะเทาวานางังเทวานุภาวางังอ,อัทาโคภะคาวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโกวตโปพโกทันโยอัญญาสิวตโปพโกทันโยติอิติหิทังอายสัมมโตโกทันย,นยสั อัญโกรทันโยอัยโกรันโยอัญโกรทันโยเตววะวะเตววะวะนามาหะโสติ